เมื่อโรงละครได้เปิดม่านขึ้นเสียงดนตรีก็เสียงดังไม่ค่อยคล้องเท่าไหร่วันนี้เราจะมาเล่นเป็นสกินใหม่นะหมอผีแห่งโรงละครโรงละครแห่งปาฏิหาริย์ชื่อเท่จัดอันนี้เป็นสกินหมอผีนะทุกคนเราซื้อเลยซึ่งจะมีเป็นสกินของนักมายากลด้วยนะแต่เดี๋ยวเราเอาไว้คลิปหน้านะสำหรับนักมายากลวันนี้เราไปลุยหมอผีกันจัดไป อันนี้ใช่หมอผีไหมเนี่ยเหมือนแบ็คแจ็คเลยเราได้มาแล้วครับผมส่วนนักมายากลเราจะเอาไว้คลิปหน้านะทุกคนถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์เจอกันเลยนักมายากลคลิปหน้านะจัดไปมาอยู่ไหนจ๊ะนี่เจอแล้วเรามาดูเอฟเฟกต์ตอนเริ่มเกมก่อนมาว่าจะเป็นยังไง ว้าว ชูมือขึ้น มีนาฬิกาเหรอ อ๋อประมาณนี้นะการโจมตีอะ โจมตีแล้วครับ นี่โจมตีโอ้โหเหมือนเสกเสกคาถานะ ไม่ใช่คาถานารูโตะนะเอฟเฟกต์ทักษะล่ะ อ๋ออันนี้เป็นการสาปใช่ไหม ก็เท่ดีนะ ส่วนอันนี้ ดูนาฬิกาเป็นตอนได้ เอ็ม วี พี ว้าว โอ้โหเท่จัดหมอผีไปลุยกันผมว่าน่าจะเท่น่าดูนะนี่หมอผีจัดไปครับไปลุยกันว่าจะสวยแค่ไหนนะตอนเล่นเกมวันนี้เราได้ชุดใหม่มาด้วยเป็นชุดคล้ายๆหมอผีนะขอหน่อยเถอะนะหมอผีเราจะไล่มนต์แห่งโรงละครนี้เรียบร้อยได้เป็นด้วยว่ะ มาดูกันว่าจะสวยแค่ไหนทุกคนเอาน้ำกระป๋องไปดีแล้วนะหมอผีเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆในเกมนี้เลยนะผมให้ไว้แรง เอส เอส เลยนะว้าว โว้โห เปิดตัวก็เท่แล้วไง ผมว่าจอมโจรน่าจะไปห้องไฟ เราไม่ต้องรีบหรอก อืมปาดแล้วหนึ่งฝากอีกอีกตัวด้วยนะ ไอ้ส้มไปไหนเนี่ย เพื่อนเอ้ยเองไม่จัดการตัวที่มันใกล้ๆเหรอ เล่นให้มันใช้ได้หน่อยเจอศพที่ไหนเรายังไม่ได้ทราบไปนะทุกคนอย่าเพิ่งออกนะเว้ย
เออเอาสีแดงไป
เอ้ยมัวเปล่ามัวเปล่าแต่ถ้าว่างั้นก็โหวตไปเลยผมอยู่กับส้มนะน่าจะส้มน่าจะดีคิดว่าไอ้ทองปาดหน่อยสิเฮ้ยไม่ช่วยกันเลย
นายอำเภอไม่เอาสกิลวิ่งลงไปทำไม
สี่ครับผมดู
งั้นโหวตไอ้แดงนะ
ปันเลยอ่ะ เอฟซีครับเอฟ
แดงป่าเอาแดงไป
ซี HEROPHET
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหบอกแดงป่าซะเลยเออดีใจมากไปเล่นห้องอื่นก็ได้แกลูกเรือวันนี้
ลงคลิปไหมอ่ะ
โอ้โหใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น โอ้ยสับเปลี่ยนทุกคนดีมันไม่สับมาหาเราขอทราบสักครั้งหนึ่งมาผมจะดู skill ว่าเป็นยังไงทำไมไม่โหวตแดงครับเนี่ยแบบนี้มันมั่วหรือเปล่า เราต้องไปทำภารกิจนะทุกคนไอ้เขียวตามไหมวะจัดการดิโอ้โหเองไม่เล่นให้มันเก่งๆหน่อย เองต้องจัดการนะ ผมแนะนำว่าใครเล่นด่านเนี้ยปิดไฟให้เยอะนะชมพูตามไหมวะจัดการดิอย่าตามเราไปทราบกันทุกคนสาม สอง หนึ่งทราบข่าวนะ อ่ะทราบอุ้ยมันจะเป็นแบบนั้นนะทุกคนเป็นเหมือนเวทมนต์ดำอะไรอย่างเงี้ยนะเท่จัดเป็นเหมือนเวทมนต์ดำอะไรอย่างงี้เลย เรียบร้อยแล้วข่าวโดนทราบไปนะ ไอแดงเจอศพนะครับว่าไงมันโบยเราแน่เลยมันพาเราไปเจอสีฟ้ามิ้นหน้าห้องไฟ
ส้มไปผมเห็นส้มปาดเลย
ไอ้ส้มเหรอเฮ้ยผมมาว่าไอ้แดงเป็นเดี๋ยวจะหาว่าปกป้องส้มอีกผมมาว่าไอ้แดงเป็นนะเมื่อกี้ผมเจอศพอะแล้วผมก็วิ่งเข้าไปในห้องห้องแลบแล้วเจอไอ้แดงส่วนออกมาก็เลยสงสัยแดงนะว่าเข้าไปทำไมในห้องแลบแต่จะโหวตส้มก็ได้เดี๋ยวหาว่าผมปกป้องส้มอีกข้ามนะมันมีสับเปลี่ยนข้าม อ่าผมข้ามคนเดียวนะครับชนะได้ใสๆเลยให้เดาตอนนี้มีวิศวะกับสับเปลี่ยนซึ่งไอแดงอาจจะแก้โดนอีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้ใครมันเป็นวะเนี่ย โอเคไคจูวิ่งเลย วิ่ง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 มันมีไคจูอะระวังไอ้ทองไอ้ทองลาก่อนเราชนะไคจูได้ไหม น่าจะไหวปะ ลองดูทุกคน ไม่ใช่ผมแน่นอนไคจูอะ
เอ้ยเหี้ย น้ำตาลไก่ส้มไอ้เหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ปล่อยให้มันยิงไว้เออทำไมกูไม่ปล่อยให้ทองมันยิงไปไว้เหี้ยไอ้ทองมึงจะไปยิงไหมหรือหรือมึงจะวิ่งหนีกับกูคนเป็นคนเป็นวิศวะแกโดนไฟไปได้
น้ำตาลเหรอ ใจเย็นใจเย็นพูดเพราะๆหน่อย
สีส้มกับสีน้ำตาลนั่นแหละ
ใครอะ ส้มน้ำตาลทั้งคู่อะไร
เออเอาส้มไว้เอาส้มไว้
ก็ข้ามไปแล้วกันนะส้มมันเพื่อนรักผมอะผมไม่อยากโหวตส้มเลยน้ำตาลอะไรเป็นสายลับตานี้มาเล่นสายลับอ่ะข้ามแล้วกัน
เอองั้นโชคดีไว้พวกมึงก็โดน
หนีให้พ้นไอ้ทองข้ามแล้วหนีให้พ้นผมว่าชนะได้นะไม่ยากมาตื่นเต้นกันหน่อยดีฟ้า ขุดท่อครับ อ่ะปิดนี้เลยปิดนี้เลย โอเค เราจะชนะไคจูได้หรือเปล่าเนี่ยเองก็สไนซูมไปหน่อย โอ้ไม่ไหว ไหวเปล่า ไหวบอกไหวไม่ไหวบอกไม่ไหวนะทำไมเขาไม่เหยียบเราวะ ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาไม่เหยียบเรานะแต่เมื่อกี้เราสู้ไม่ไหวครับไคจูอยู่ไหน มาให้ทราบหน่อยดิ ผมน่าจะทราบทันอยู่อยู่ไหนวะ เรียบร้อยไอ้ทองจัดการวะ
นั่นแหละจบจบ
เดี๋ยวตานี้ผมจะพยายามทราบแบบตอนไฟไม่ดับนะเราจะได้เห็น skill ว่าสวยเปล่าเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเราเปลี่ยนเป็นชุดหมีนะ หมอผีเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขารู้แล้วทำไมไมค์ผมเปิดเองว่าออกก่อน เปลี่ยนชุดก่อนทำไมช่วงนี้ไมค์มันเปิดเองกันทุกคนเปลี่ยนชุดก่อนเลย อุตส่าห์เปลี่ยนชุดมาไมค์มันชอบเปิดเองนะตอนเล่นเกมอะมาครับผมบทบาทหมอของเราต่อไปเราจะต้องเล่นให้ดีฝ่านี้นะในการเป็นหมอนะดาวเด่นคือสีเงินนะครับจัดไป สีเงินมาแล้วแต่เราคือสีอะไรเราคือหมอผี อีกฝ่ายลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดนะ นี่เราเปลี่ยนชุดแล้วมันจะเท่แบบนี้ เราเป็นก็สีอะไรไม่ได้ดูด้วยด้านเดิมนี่ว่า อ่ะปิดไฟปิดประตูนะ แล้วก็ตามเขียวไป ตามเขียวไปเลย แล้วก็ปาดนะทุกคน เพื่อความเนียน เอาโดน warp ว่ะ โดน warp ไปไหนวะ ไม่รู้ครับปิดประตูไปก่อน อุ้ยมีศพ ไอ้ทอง มีศพโอ้โหดูก็รู้ว่าใคร warp ดูแล้วรู้เลยใคร warp ไปครับทองเปิดประตูให้หน่อยครับ เอ็งไม่เปิดประตูระวัง warp ฆ่านะ นี่เราทราบไปทุกคน ไอ้ม่วงโดนทราบนะ น้ำเงินโดน warp เรียบร้อยดิสองไหมแบบนี้ อุ้ยน้ำเงินมันตบปุ่มว่ะ ไม่ใช่น้ำเงินอุ้ยเมื่อกี้สวยมากเลยเพื่อน น้ำเงินโดน warp ไอ้ม่วงโดนสาบเท่อยู่นะ
อยู่ห้องโชว์ทำ quest อยู่
เอาสีอะไรดีวะผมโดน warp อะผมโดน warp ไปมันน่าจะ warp ไปที่ห้องห้องอะไรวะห้องทำงานนะคิดว่ากดที่อยู่หน่อยได้ไหม HEROPHET ว่ะงั้นโหวตน้ำตาลไหมกดที่อยู่หน่อยได้เปล่าแดงมันอยู่รอดโหวตน้ำตาลไปเลยอยู่ห้องทำงานเปล่าน้ำตาลนะ
ม่วงกูอีกแล้ว
<laughs> เปิดก่อนได้เปรียบ เรียบร้อยโจ๊กโอ้ยเล่นมาต้องนาน <laughs> โอ้ย
แค่ล้อเล่นเองนะ
กูบอกกูเป็นคนดีมันก็ไม่เชื่อกูอะ
ดีแล้ววะโจ๊กเนี่ยเป็นคนดีแล้ววะรู้สึกว่าจะแพ้มาเยอะแล้วทุกคนหมอผีตาสุดท้ายหวังว่าเราจะชนะนะเมื่อกี้ทองเล่นเก่งนะผมชอบมากเลย ดาวเด่นตาเมื่อกี้หรือเปล่า จำไม่ได้แล้วทุกคน เรียบร้อยแฝงตามเคย ฉันเป็นหมอผีพร้อมสาบแล้ว เอาเป็นกระป๋องน้ำไปนะเมื่อกี้เอากล้วยไปไม่ค่อยได้ใช้งานเลยไปลุยกัน มาแล้วครับเป็นกับใครชื่อเป็นภาษาจีนด้วยทุกคน สี สีฟ้ามิ้นใช่ไหม เราไปคอยเปิดไฟเลย ใครมาห้องไฟ เจ้าจะเจอกับความโชคดีเรียบร้อยเลยปาดกับดักเอาออกไปเลย ปาดกับดัก วนเหลืองไปเลย เอ็งเล่นเร็วอะไม่มีกับดักเลยนะ เออเงียบจังเลยผมว่าก็โหวตเหลืองออกไปนะถ้าใครไม่โหวตตาหน้าโหวตทิ้งนะเพราะเหลืองเป็นแฝงไปแล้วเราเป็นลูกเรือเราต้องช่วยกันนะ
ว่าไอ้เพชรเนี่ยแหละไอ้เพชรเนี่ยแฝงอีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหลืองก่อนขาวตามเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นแฝงผมปาดไปแล้วครับชมพูน่าจะตายแล้วเปล่าวะน่าจะใช่นะ ฮันแน่สับเปลี่ยนด้วยอ่ะขอบคุณสับเปลี่ยนนะครับ ยิงใครครับนาจาเผาครับเรียบร้อย แพ้แน่นอน เป็นไงล่ะ เรียบร้อยหวานเจี๊ยบเจอฟามินมาทุกคน ตัวเดิมเจ้าเก่าเลย มาครับดาวเด่นคือสีทับทิมนะครับจัดไป เรียบร้อยแฝงเรียบร้อยไม่ต้องอย่างนั้น ฉันคือหมอผีเราต้องจัดการคนที่ใส่หน้ากากนกก่อนนะ หวังว่าละเขาจะเป็นกับเรา ใช่เปล่าไม่ขึ้นตัวด้วย นี่นี่สีฟามินเนี่ยเราต้องจัดการนะ ต้องจัดการฟามินนะ เขารู้บทผมอะไม่จัดการฟามินแล้วจัดการไข่ละจัดการส้มไงจ๊ะ ส้มก็ดีฟามินก็ได้นะบอกไว้ก่อนแต่เราปิดประตูก่อน ปิดประตูให้หมดนะครับ แล้วเราก็วิ่งเลย เพื่อมีหมอนะมีย้อนว่ะ มีย้อนแบบนี้ ฟามิน นี่ทราบมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน มันจะขึ้นแบบวงแหวนสีฟ้านะ แล้วก็ ไม่ตุยอ่ะเรียบร้อย ประมาณนี้ โอเค แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิ ขอโทษหมอด้วยนะ ลากไปชุบอยู่หรือเปล่าโหวตสีน้ำเงินไป น้ำเงินเป็นหมอผีนะโหวตน้ำเงินไป เจอศพที่ห้องคลัง ทำไมมันโหวตข่าวกันวะ <laughs> เขาน่าจะรู้แล้วหรือเปล่า จะว่าไปห้องนี้ก็คนเดิมหรือเปล่า
เขาก็เล่นแต่บทเดิมอะเล่นแต่หมอผีทุกเกมเลย
<laughs>
เจอหลายเกมแล้วเนี่ย
จริงว่ะ นี่มันห้องเดิมหมดเลยนี่ว่ะ งั้นยอม แต่ผมรู้สึกว่าหมอผีนานไปหน่อยนะทราบฝ้ายยาฝ้าจะนอนเป็นรากมะม่วงเนี่ยนานอยู่ เอ็งโหวตสีขาวเอ็งไม่สนุกนะ เอ็งต้องโหวตน้ำเงินดิ เอ็งมีหลักฐานอะไร นั่นไงเดาผิดแล้ว เดาผมอีกแล้วอ่ะ มันจะโหวตใครแดงโหวตน้ำเงินดิ ไม่ช่วยกันเลยเพื่อนนี่ ดีมาก ว่าไงฟามินขอโทษด้วยนะ แต่มันจำเป็นว่ะเพื่อน เอ็งรู้บทค่า
No! God, please, no!
โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับบทบาทสกินใหม่หมอผีนะ เมื่อกี้สวยใช้ได้นะตอนแบบเราทราบสีฟามินนะ แต่ผมว่านานไปหน่อยนะฟ้าตัวละครจะสลบไปอะไรเงี้ย ก็คือ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะไว้เจอกันบ๊ายบาย
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.